สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่กินพอดี channel เรื่องราวของเปลือกแตงโม ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันณบัดเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเรากินแตงโม จะกินเฉพาะเนื้อสีแดงเปลือกก็จะทิ้ง แต่ฟังคลิปนี้แล้ว ต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งเปลือกกันเลย เนื้อสีขาวของเปลือกแตงโมมีประโยชน์อย่างมาก มาชมกัน ข้อที่หนึ่ง ชั้นสีขาวของเปลือกแตงโม มีสารแอลซิทรูลีน คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลีย ทั้งขณะและหลังการออกกำลังกาย แถมยังช่วยซ่อมแซมและฟื้นฟู คืนกล้ามเนื้อให้กลับมาดียิ่งขึ้น ข้อที่สอง เปลือกแตงโมช่วยเพิ่มอารมณ์ความต้องการทางเพศ มีงานวิจัยชี้ว่าสารซิตรูลีนในเปลือกแตงโมตรงสีขาว เป็นสารที่นำไปใส่ในยาเสริมกระตุ้นความต้องการทางเพศอย่างไวอากร้าค่ะ ข้อที่สาม ช่วยเผาผลาญและช่วยย่อยอาหาร เนื้อตรงสีขาวของเปลือกแตงโมมีไฟเบอร์สูง ช่วยย่อยและช่วยเผาผลาญอาหารได้เป็นอย่างดี ช่วยให้อิ่มไวด้วยนะคะ แล้วยังช่วยให้ลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ข้อที่สี่ เมนูเปลือกแตงโมมีดังนี้ แกงเลียง แกงส้ม แกงเหลืองปลาทู ใส่เปลือกแตงโม ส้มตำเปลือกแตงโม โดยการนำเอาเปลือกแตงโมมาซอยหรือหั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็ตำส้มตำกินได้เลย อร่อยแซ่บเวอร์ ในต่างประเทศนั้นนิยมนำเปลือกแตงโมมาย่างไฟและชงชาดื่มประโยชน์เพียบ อากาศร้อนๆ ได้แตงโมสักชิ้น เย็นฉ่ำชื่นใจ ข้อที่ห้า กรดอาร์จินินในเปลือกแตงโม ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตทำงานดีขึ้น สามารถปล่อยหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานคล่องขึ้นนั่นเอง ข้อที่หก เปลือกแตงโมมีสารไลโคปีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ในงานวิจัยพบว่าไลโคปีนมีส่วนยับยั้งการก่อมะเร็งได้ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งช่องปาก มะเร็งตับอ่อน มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งลำคอและกระเพาะอาหาร และมะเร็งปลายลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วย ต่อจากนี้คงไม่มีใครทิ้งเปลือกแตงโมแล้วมั้ง ข้อที่เจ็ด ช่วยกำจัดน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย เมื่อทานแตงโมเข้าไปแล้วจะทำให้ปัสสาวะบ่อย ทำให้กระเพาะปัสสาวะสะอาด ส่งผลดีต่อไต ข้อที่แปด ช่วยลดความดันโลหิต ลดอาการบวมน้ำ อีกทั้งยังช่วยให้ภาวะเครียดลดลงได้อีกค่ะ ข้อที่เก้า แก้อาการไอคันในลำคอ โดยการนำเปลือกแตงโมสีขาวมาต้มใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อย นำน้ำมาดื่มแก้อาการไอและคันคอได้ แบบนี้ต้องหามากินเสียแล้ว เปลือกน้ำแตงโมปั่น เปลือกน้ำแตงโมสมูทตี้ ต้องหามากินด่วนๆเลย และก็มาถึงข้อที่สิบกันแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้ ใช้เปลือกแตงโมต้มน้ำตาลกรวดแก้ร้อนใน และก็ยังช่วยแก้ท้องผูก โดยการใช้เปลือกสีขาวมาใส่เครื่องสกัดน้ำผลไม้ ดื่มแก้ท้องผูกได้ ลองเลย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็อย่าลืมดื่มน้ำออกกำลังกาย ขับถ่ายให้ได้ทุกวัน โดนแสงแดดเพื่อรับวิตามินดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆในช่องกินพอดี channel พบกันอีกครั้งคลิปหน้าจ้า